อัปเดตความเคลื่อนไหวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มกันที่ความร้อนแรงในตลาดซื้อขายนักเตะมีรายงานข่าวลือหนาหูว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ให้ความสนใจในตัวจานลุยจิ ดอนนารุมมาผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีโดยบางแหล่งข่าวระบุว่าปีศาจแดงเป็นทีมเต็งหนึ่ง ที่จะได้ตัวและอาจพิจารณาปล่อยองเดรโอนาน่าออกจากทีมเพื่อเปิดทางให้กับดีนี้ในขณะเดียวกันอนาคตของรัสมุส ฮอยลุนก็เริ่มไม่แน่นอนหลังจากการเซ็นสัญญาเบนจามินเซสโกจากไลซิกมีรายงานว่าเอซีมิลานกำลังเดินหน้าขอยืมตัวฮอยลุนไปร่วมทีมซึ่งแมนยูไนเต็ดอาจพิจารณาหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสมนอกจากนี้ทีมยังมีข่าวเชื่อมโยงกับโอลิวัตกินกองหน้าจากแอสตันวิลล่าเพื่อเสริมคมในแดนหน้าและมีรายงานว่าสโมสรได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวคาร์ลอสบาเลบาจากไบรตันแล้วเรียบร้อยต่อกันที่ฟอร์มการอุ่นเครื่องเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามพบฟิออเรนติน่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจบเกมเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนที่ปีศาจแดงจะเป็นฝ่ายชนะการดวลจุดโทษ ห้าต่อสี่ เกมนี้ถือเป็นการกลับมาเยือนถิ่นเก่าของดาบิด เดเคอาอดีตผู้รักษาประตูขวัญใจแฟนบอลที่ปัจจุบันเฝ้าเสาให้ฟิออเรนติน่าในเกมนี้ไบรอันเอมเบอร์โมและอามัดดิยาโลได้รับคำชื่นชมจากผลงานในแนวรุกแต่ก็ยังมีเสียงกังวลเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของแดนกลางและเกมรับอยู่พอสมควรปิดท้ายด้วยความคืบหน้าเรื่องอาการบาดเจ็บนักเตะหลายรายยังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตก่อนศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ที่จะเปิดสนามนัดแรกด้วยการพบกับอาร์เซนอลในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ตลาดยังไม่ปิดและความเคลื่อนไหวยังน่าติดตามต่อแฟนผีเตรียมลุ้นกันให้ดี